น่าจะเหนื่อยเนาะเหนื่อยน่าจะเหนื่อยปรบมือให้กับพี่โอหน่อย ปรบมือให้กับพี่โอนะครับกำลังใจที่แสนดีแล้วก็สุดยอดมากๆนะครับผมสุดยอดมากๆสุดยอดที่สุด ไปซื้อหมี่ป๊อแปมาอ๋อครับผมพี่โอดูอยู่เปล่าหรือพี่โอออกไปแล้วพี่โอดูอยู่ไหม หืม พี่โอดูอยู่ปะครับ อ๋อไม่ได้ขายของใช่ไหมโอเคก็แวะเข้าไปให้กำลังใจน้องกันได้เยอะนานๆผู้หญิงคนนี้เขาจะนานๆเขาจะไลฟ์สักทีหนึ่ง เป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจ ยินดีด้วยครับคุณครับ ครับผม ฝากเขาไปคุยกับน้องออยหน่อยไปให้ของขวัญน้องหน่อย มิสกรีน ขอบคุณครับสวัสดีคุณนุชน้อยนะครับผมสวัสดีครับ งูกัดลุงฟ้าทำไงเอาเชือกรัดลุงฟ้าให้แน่นครับการฟิตแล่นไปตีชฎาครับ <laughs> อ๋อไม่ได้ขายของอ๋อโอเคครับพี่โอดูอยู่ไหมตอนนี้ตามพี่โอก่อนพี่โอดูอยู่ไหม นายคู่ควรมากกับรางวัลผมก็ดีใจนะครับ ผมก็ดีใจที่แบบอย่างน้อยก็คือ มีคนเห็นคุณค่าแล้วก็มีคนให้ความรักผมแล้วก็จะบอกเสมอว่าผมควรค่าแก่การถูกรักจริงๆนะครับแล้วพี่เขาก็ทำให้เห็นว่า เราควรค่าแก่การถูกรักจริงๆนะครับผม ครับผม เขาให้กำลังใจน้องกันเยอะๆมองคุณค่าการถูกรักขอบคุณครับ ผมมีความสุขนะผมมีความสุขที่ครั้งหนึ่งก็มีโอกาสได้รางวัลเยอะแบบงานที่ผ่านมานะครับ <coughs> แต่จะ PK ก็ไม่กล้าสิกลัวเพราะว่าแม่ทัพเราไม่อยู่เลยสักคนเรากลัวว่าเราจะไม่ได้ของขวัญกลัวเราจะแพ้เขาสิ กินเจกันไหมคะที่บ้านอ๋อไม่ได้กินครับเพราะว่า วันนี้ผมยุ่งจังยุ่งเหรอครับผมไปทำผมมาครับ <laughs> ฟังเพลินลืมติ้งกันหรือเปล่าทุกคนทุกคนฝากบวกติ้งด้วยนะครับ ฝากบวกติ้งกันด้วยนะครับทุกคน ราคามาจะขอบคุณพี่ตาต้าครับผมขอบคุณครับ ได้ลอยกระทงไหมป่าแนทน่าจะไม่ได้ลอยครับผมแฝดปะเนี่ยแนทกับนุ่นแนทกับนุหน้าเหมือนกันเลยอ๋อก็พี่น้องกันครับ <laughs> ขอบคุณครับฝากระบบติงด้วยนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับ คนละ100 200เด้อรวมกันไปที่งานน้องนุ่นนะครับ จืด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  เล่นที่วัดโพงามครับพี่เหมียวกำแพงแสนครับรีวิวน้องชายหน่อยน้องนุชเป็นคนเก่งครับแล้วก็เป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็เขามีความเป็นผู้นำสูงพอสมควรครับเก่งเก่ง ฟังเพลินลืมติงให้กันนะใช่อย่าฟังเพลินลืมติงให้กันนะทุกคนฝากติงให้กันด้วยนะครับ พี่ออยบอกว่าถ้างูกัดลุงฟ้าบ่อย ให้ตายเลย <laughs> ทุกคนถามบ่อยไง รีวิว daddy ได้เปล่าตัวผมมาเหรอ ถ้ารีวิวผมให้ทุกคนรีวิวผมแล้วกัน นะถ้ามีเวลาก็ฝากทุกคนลงคลิปรีวิวผมบ้างแล้วกันนะครับ ใครถูกหวยบ้างหนูให้หวยเกือบถูกนี่ผิดจาก9เป็น0เอง ใช่ป่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ภรรยาครับผม ป่านนั้นเรามาขอบคุณครับพี่ออยถูก <laughs> หล่อไม่ต้องรีวิวขอบคุณครับ ขอบคุณระบบติงด้วยครับ ขอบคุณคุณสวัสดีคุณรัชชิดาสวัสดีพี่น้ำตาลครับถูกค่ะถูกกิน ใช่ไหม หวยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกยากมากนะจริงๆแล้วทุกคนเราไม่มีทางที่เราจะชนะมันได้หรอก จริง เราแทงเลขนี้มันก็ออกเลขนู้นเราแทงเลขนู้นมันก็ออกเลขนี้เชื่อผม อย่าไปแทงมันเลย ขอบคุณครับขอบคุณติงแล้วขอบคุณพี่น้องครับผม อยู่คนละบ้านครับอยู่คนละบ้านครับอยู่คนละบ้านกับน้องนูครับขอบคุณคุณชนาการด้วยนะครับผมขอบคุณระบบติงครับทุกคนฝากระบบติงด้วยนะครับวันนี้เปิดเป็นวันที่2นะครับรวมไปที่งานของน้องเนชนกนะครับ ไปครับผมไปอยู่แล้วครับผมงานนี้พลาดได้ยังไงครับผม ขอบคุณครับผมขออ้อยอันครับ ขอบคุณพี่ออยครับผมเดี๋ยวตุ้งติ้งให้นะขอบคุณครับพี่ออย พี่ออยติ้งมาเลยผมขอดูหน่อยผมขอดูระบบติ้งของพี่ออยนางพญาหน่อย ขอดูระบบติ้งของพี่นุ้ย MTB หน่อยได้ไหมฮะ ได้เป็นผู้กำกับไหมจ๊ะเป็นที่ปรึกษาครับรอบนี้เป็นที่ปรึกษาเพราะว่ารอบนี้น้องนุ่นเป็นผู้กำกับรอบนี้เป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนนุ่น และติ้งเปิดติ้ง2วันติ้งให้2วันขอบคุณครับน่ารักมากๆเลยนะ น่ารักมากๆเลยนะ น่ารักนะ น่ารักเหลือเกินนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวขอไปเอาของหนึ่งอยู่นี่แป๊บนึงนะทุกคน I think so I think so ขอบคุณระบบติงด้วยครับ ขอบคุณเด้อ พวกเหมือนพี่ป้อขอบคุณเด้อขอบคุณ <laughs> I think so ทรงผมใหม่ล้อหล่อหล่อจริงป่ะพี่น้ำตาล แล้วจะได้เจอแก๊งต่อบินกี่คนขอบคุณพี่เล็กชัยนาทครับ หน้าใสไม่มีสิวเลย ทรงผมรอขอบคุณครับขอบคุณครับ ตาป้อขายของอยู่ไปอุดหนุนพี่ป้อกันเยอะๆนะทุกคนเห็นว่าวันนี้เขาขายผัดหมี่ไม่ใช่หรอ ใช่ไหม แป๊บนึงนะ จึบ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  ใครอยากที่จะให้พวงมาลัยแยกมาก็สามารถทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวแนทจะเข้าไปตอบนะครับผม ใครอยากให้แยกนะ ทักส่วนตัวได้เลย ป๋าแนทน่ารักมากขอบคุณครับคุณเนชนกอะไรใครเนี่ยเรียกป๋าเลยเหรอ <laughs> หนีไปแต่งรูปมาเข้ามาใกล้มาก ไปแต่งรูปมาเหรอสวยไหมสวยไหม น่ารักไหมไหนลงที่จะรอดู ไม่จะเข้ามาดูนี่เข้ามาดูคลิปที่เพิ่งลงไปว่าคนดูเยอะยัง
Raya orang Iban padu macam pahlawan semua dari Sarawak.
Sekawan, let's go. Aku buka cerita kisah empat sekawan. Daraya orang Iban padu macam pahlawan. Semua di Sarawak empat sekawan, let's go. Aku buka cerita kisah empat.
แอดดี้เห็นคลิปเราไหมยังไม่ได้ดูเลยครับผมยังไม่ได้เปิดดูเข้าไปดูกันนะทุกคนเข้าไปกดใจแล้วก็ไป พี่ออยแซวพี่นัทช่ำเลยแซวว่าไงไหนพูดซิเขาแซวพี่ว่ายังไง ไหนพูดซิไหนพูดที่เขาแซวว่าไง
สวัสดีพี่เมเปิลค่ะ สวัสดี
ดูแล้ว นี่มีคนลงคลิปผมด้วย หล่อเลย น้องแนทโปรโมทคลิปเดี๋ยวเข้าไปจุ่มใจให้นะได้เลยครับเข้าไปจุ่มใจกันได้เยอะนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมฝากบบติงกันด้วยเด้อ ยอมรับว่าซื่อเกินไป ใจจึงช้ำบ่อยบ่อยก่อนตายฉันคงช้ำไป ครึ่งร้อยอกหักซ้ำบ่อยบ่อยถูกปล่อยให้ตรมอุรา ใช่ครับวันที่3มีโดมนะครับเล่นในโดมไม่ต้องกลัวฝนเลยนะครับผมแต่อยู่ที่ว่าจะเล่นเรื่องอะไรเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ นี่ป่ะอันเนี้ย เล่นมุกกันมา
ไอ้ใหม่ มึงเคยมาชาวเกาะแล้วบ้านพี่ฝั่งนู้นมายังไงวะ มามิวสิกสามชาครับ
เราก็มีบางเรื่องนะครับที่เราร้องก่อนเยอะอะไรเงี้ยครับมีอยู่ บางเรื่องเราก็มีที่เราแบบว่าเผลอๆบางเรื่องเนี่ยจะร้องแทนพูดเลยด้วยซ้ำแต่ว่า บางเรื่องมันก็บางพื้นที่เขาต้องการดูความสนุกซะมากกว่านะครับผม คำมากสวัสดีคุณโจ้เสียงเพชรด้วยนะครับผมทำผมทรงใหม่มาแล้วยังไงก็ฝากพี่โจ้นะครับไปติดตามแล้วก็ไปทำตามด้วยนะครับ ผมทำผมทรงใหม่มาแล้วนะครับ นะฮะ นะครับ นี่ผมก็จะจับผมอย่างนี้นะครับพี่โจ้จับผมอย่างนี้นี่ นะครับแล้วก็ นี่ปั๊บผมจับอย่างนี้ปั๊บนี่แล้ว สวัสดีพี่โบ USA ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แฝดนคือโจใช่เขาเหมือนผมแบบโดยปริยายเลยอะ พี่โจเลยว่าใช่ คำดังไม่ได้อยู่ที่บ้านตื่น รอทุกทรงครับขอบคุณครับ วันที่3กลุ่มปิดเปิดครับผมยิ้มใหญ่ครับ ทางเพจครับ เหมือนมากขอบคุณครับ
ก็ไม่เล่น
คิดถึงคิดถึงเสียจนสับสน อยากควรคุณเปลี่ยนรูปวันเดียวกับผมเพราะว่าคุณขอบคุณพี่โบครับขอบคุณครับขอบคุณพี่โบ USA นะครับขอบคุณครับ เพราะว่าพี่เปลี่ยนไงผมก็เลยต้องเปลี่ยนตามพี่เราใจตรงกันพี่เพราะว่าเราคือคนคนเดียวกันเอ้ยขอบคุณพี่โบครับขอบคุณครับขอบคุณครับยังไงก็ขอบคุณโมจากพี่โบด้วยนะครับฝากระบบติงด้วยนะครับทุกคนระบบติงนี้จะรวมไปที่งานของน้องนุ่นเนชนกวันที่5นี้นะครับ คืนสู่เหย้านะครับ เดี๋ยวเราเพลงนี้ให้ฟังดีกว่าคิดถึงเสียจนสับสน <coughs> อืม สวัสดีพี่แคทครับ ร้องเพลงให้ฟัง ขอบคุณคุณปู วันธนาด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โบครับขอบคุณครับผมให้ได้เรื่อยนะของขวัญนะครับ หรือจะฝากระบบติงก็เชิญนะครับผมร้องเพลงมั่งเดี๋ยวทุกคนเบื่อโอเคปะ ความคิดโอ้ยทำไมสูงจัง แสดงไม่ได้ปรับคีย์ คนหล่อทำไมก็น่ารักจ้ะขอบคุณครับ เมื่อวานจำวันผิดวันติงไปให้ก่อนอ๋อครับแม่ได้ทุกวันแล้วครับ กิดามายังครับผมเอาเพลงอื่นแล้วกันนะเมื่อกี้สูงเกิน เอาเพลงนี้ดีกว่า อยากอยู่ตรงนี้ตลอดไป